สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะพานักเรียนไปเที่ยวที่แห่งหนึ่งไปรู้จักที่แห่งหนึ่ง ที่นั่นคือแหล่งอาหารที่ทุกๆคนได้กินแล้วก็ดีอ่ะคือเป็นอาหารหลักของทุกๆคนนักเรียนคิดว่าที่ไหนนะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงภาวินีและศรีคำชา สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพุทธกรมุ่งมีครับ10 บวก 10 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 บวก เท่ากับ100สวัสดีครับผมชื่อนาซีวิทยาจันทร์ครับ แยกเมล็ดข้าวเป็นจำนวนกองละ10เมล็ดกองหนึ่งมี10เมล็ด100กองมี
อันนี้เป็นแนวคิดของเพื่อนทั้ง3กลุ่มนี้ใช่ไหมคะ ตรงที่พี่มัดบอกว่าอะไรนะลูก10บวกกัน10ครั้งความหมายของพี่มัดคงหมายถึง10เนี่ย บวกกัน10ครั้งจะเป็น
สิ่งที่เปลี่ยนแปลงกับนักเรียนนะคะก็คือเด็กมี การกล้าแสดงออก รู้จักยอมรับความคิดเห็นของเพื่อน แล้วก็เวลาการทำงานจะมีทำงานเป็นระบบ เวลาทำงานอะไรก็ตามจะมีการยอมรับความคิดเห็นซึ่งกันและกัน แล้วทำให้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ในช่วงนี้เด็กมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมมากขึ้นมีความรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเองเรียนด้วยความสนุกสนานไม่รู้จักเบื่อหน่ายในการเรียนคณิตศาสตร์ชอบที่จะเรียนคณิตศาสตร์มากขึ้นกว่าเดิม ส่วนในการเปลี่ยนแปลงของคุณครูก็คือคุณครูมีการประสานความร่วมงานกับเพื่อน เพื่อนร่วมงานด้วยกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมีการเตรียมสื่อการสอน พร้อมๆกับ ยอมรับความคิดเห็นของเพื่อนแล้วสามารถที่จะนำเอาความรู้ที่ได้นะคะมาปรับปรุงการเรียนการสอนของตัวเองให้ดีขึ้น หลังจากเมื่อเรามาร่วมกิจกรรมตรงนี้แล้ว การเรียนของเด็กเนี่ยดีขึ้นคุณครูก็มีความสุขเด็กๆก็มีความสุขมากขึ้นเมื่อได้เรียนวิชาคณิตศาสตร์ทุกคนมีความสุขถึงแม้ว่างานในตรงนี้มันจะเหนื่อยแต่ทุกคนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
ธงบานเย็นสะบัดปลิวสีสดใส แหล่งรวมใจเรารักสมัครสมานเกียรติกระพือเรื่องชื่อมาช้านานโรงเรียนบ้านแม่สาน่าภูมิใจ การกีฬาเก่งกล้าสามารถศึกษาเก่งกาจก้าวหน้าสืบสมัย ฝึกฝนอดทนมีวินัย สร้างคนให้เป็นพลังแห่งสังคม มาเถิดน้องพี่สีบ้านเย็น สร้างชื่อเด่น เป็นศักดิ์ศรี เสริมคุณภาพเพิ่มทวี อบอุ่นไมตรี ดีต่อกัน อยู่แห่งหน ใดไม่รู้ลืม ลืมใน ความสมานฉันท์ Banmaesa สร้างชีวัน สร้างสรรค์อนาคตสดใสงาม ธงบานเย็นสะบัดปลิวสีสดใส แหล่งรวมใจเรารักสมัครสมานเกียรติกระพือเรื่องชื่อมาช้านานโรงเรียนบ้านแม่สาน่าภูมิใจ การกีฬาเก่งกล้าสามารถศึกษาเก่งกาจก้าวหน้าสืบสมัย ฝึก ฝนอดทนมีวินัย สร้างคนให้เป็นพลังแห่งสังคม มาเถิดน้องพี่สีบ้านเย็น สร้างชื่อเด่น เป็นศักดิ์ศรี เสริมคุณภาพเพิ่มทวี อบอุ่นไมตรี ดีต่อกัน อยู่แห่งหน ใดไม่รู้ลืม ลืมใน ความสมานฉันท์ Banmaesa สร้างชีวัน สร้างสรรค์อนาคตสดใสงาม ธงบานเย็นสะบัดปลิวสีสดใส แหล่งรวมใจเรารักสมัครสมานเกียรติระพือเรื่องชื่อมาช้านานโรงเรียนบ้านแม่สาน่าภูมิใจ การกีฬาเก่งกล้าสามารถศึกษาเก่งกาจก้าวหน้าสืบสมัย ฝึกฝนอดทนมีวินัย สร้างคนให้เป็นพลังแห่งสังคม มาเถิดน้องพี่สีบ้านเย็น สร้างชื่อเด่น เป็นศักดิ์ศรี เสริมคุณภาพเพิ่มทวี อบอุ่นไมตรี ดีต่อกัน อยู่แห่งหน ใดไม่รู้ลืม ลืมใน ความสมานฉันท์ Banmaesa สร้างชีวัน สร้างสรรค์อนาคตสดใสงาม ธงบานเย็นสะบัดปลิวสีสดใส แหล่งรวมใจเรารักสมัครสมานเกียรติระพือเรื่องชื่อมาช้านานโรงเรียนบ้านแม่สาน่าภูมิใจ การกีฬาเก่งกล้าสามารถ ศึกษาเก่งกาจก้าวหน้าสืบสมัย ฝึกฝนอดทนมีวินัย สร้างคนให้เป็นพลังแห่งสังคม มาเถิดน้องพี่สีบ้านเย็น สร้างชื่อเด่น เป็นศักดิ์ศรี เสริมคุณภาพเพิ่มทวี อบอุ่นไมตรี ดีต่อกัน อยู่แห่งคน ใดไม่รู้ลืมใน ความสมานฉันท์ Banmaesa School ชีวัน สร้างสรรค์อนาคตสดใสงาม
ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิต มันมองร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน
ในวันที่โลกร้างความหวังให้วาดมันขาดมันหายใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้ง บนหนทางไกล
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝนบนฟากฟ้าไกล ที่หยาดรินสู่พื้นดินแห้งผาก
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนค ความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝนบนฟากฟ้าไกล ที่หยาดรินสู่พื้นดินแห้งผาก